รู้หรือไม่การจัดการแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ FC TikTok นะครับของช่องทนายเจนะครับ หลายๆท่านเนี่ยนะก็เป็น ผู้ใช้แรงงานเพื่อนบ้านของเรานะชาวอาเซียนนะครับ ติดตาม ช่องของผมเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มักจะมีคนสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนี่ยนะเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็แรงงานเหล่านี้เนี่ยบางทีก็ถามว่าสิทธิประโยชน์ของแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมอยากเรียนให้ทราบนะครับว่าทางกระทรวงแรงงานของไทยนะไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ แรงงานชาวต่างด้าวนะครับ แต่มีนโยบายในการควบคุมและการบริหารจัดการอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ นโยบายการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวของกระทรวงแรงงานนะครับกำลังเดินหน้าจัดระเบียบนะครับแรงงานต่างด้าวด้วยนโยบายที่เรียกว่าโปร่งใสยั่งยืนนะครับ เพื่ออะไรนะครับก็เพื่อให้แรงงานไทยนะครับไม่ถูกแย่งอาชีพนะครับ แล้วก็นายจ้างเนี่ยนะมั่นใจว่ามีแรงงานที่ถูกกฎหมายนะครับอยู่ในระบบนะฮะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับเดินหน้าได้อย่างมั่นคงนะครับ แล้วทีนี้นะฮะการทำงานจริงนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานนะครับ จะมีการลงพื้นที่นะครับตรวจสอบแรงงานและก็สถานประกอบการนะทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องนะฮะเพื่อให้คำแนะนำนะครับที่ถูกต้องนะครับรวมถึงควบคุมนะครับแรงงานนะฮะจำนวนของแรงงานให้เหมาะสมและที่สำคัญนะครับ หากพบการกระทำความผิดที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจับ ปรับและผลักดันกลับประเทศนะครับ และสิ่งที่ผมจะต้องเน้นย้ำนะครับ ก็คือว่าแรงงานต่างด้าวนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ห้ามทำอาชีพสงวนของคนไทยอย่างเด็ดขาดนะครับ ซึ่งกฎหมายได้เขียนเอาไว้ชัดนะครับ ว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ ที่แรงงานต่างด้าวทำไม่ได้นะครับ อาชีพเหล่านี้สงวนไว้ให้แก่คนไทยนะ ก็มีกว่า 40 อาชีพด้วยกันนะครับ แต่ยกตัวอย่างเช่นนะครับ งานเสริมสวย งานนวดไทยนะครับ หรือว่างานที่เป็นหาบขายของเร่นะครับ อย่างนี้แล้วนะครับทำไม่ได้นะครับ โดนจับนะครับ พี่น้องแรงงานต่างด้าวนะฮะ ดังนั้นแล้วนะครับสำหรับนายจ้างนะครับแล้วก็แรงงานทุกคนนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องศึกษาและทำความเข้าใจกฎหมายเบื้องต้นด้วยนะครับ ว่าไหนทำได้ทำไม่ได้นะครับ เพื่อที่คุณเนี่ยนะครับจะได้สามารถทำงานแล้วก็ดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกันนะฮะจะได้รับการคุ้มครองกฎหมายตามกฎหมายแรงงานอย่างเท่าเทียมนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ หรือประสบปัญหาสามารถแจ้งได้ที่ เพจของกระทรวงแรงงานนะครับ หรือโทรสายด่วน 1506 นะครับ ฟังให้ดีนะครับ เบอร์โทรสายด่วน 1506 นะครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่คือการทำงานที่ชัดเจน เพื่อปกป้องทางแรงงานทุกกลุ่มนะครับ และทำให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ